สวัสดีบ้า
ใครตั้งชื่อเทพเนี่ย
ผมไม่ตั้งเลย
ไอ้กอนแน่นอนเทพ
คือนิวคุงแน่นอนเรียนมานินรู้
อ่า
จ้า
ป้า
เฮ้ย
อาชีพอะไรวะ
อาชีพได้ธรรมดามากเลย
ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย ทำไม
คิงคองอาชีพคิงคอง
ใครก็ได้ใครก็ได้ที่ฆ่าคนเป็นมาฆ่าเราดี
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยมันหรูขนาดนั้น
หมื่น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 
ฆ่ามันก่อนเลยคน42เนี่ยตัวหรูเกิน
ไม่ฆ่าผมเถอะ
เดี๋ยว42มันเหมือนในนี่เลยมันเหมือน ในเกมเดียโบใช่ไหม
ตอนไม่ใช่คุณแบงค์ใช่ไหม ตอนแทนตัวละครเหมือนเดิม
ที่โปรดใครฆ่าคนได้ฆ่าผมเถอะฆ่าสมะทีฆ่าผมเลย
ใจเย็นโซล่า
ไม่เอาไม่เอา murder ไม่เอาหมอผี
หมอผี
มันมีอาถรรพ์ว่าจะตายก่อนด้วยนะ
โซล่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนี่หว่าลืมไปเลย
ไม่เอาฆ่าฉันเลยฆ่า
โซล่าใจเย็นโซล่าใจเย็นเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นายเป็นตัวอื่นให้
หมอผีทำอะไรได้โซล่า
คุยกับคนตาย
โอเคก็รอคุยคนตายไปแล้วกัน
ไม่
ตายไปแล้วกัน
คุยอังกฤษไม่เป็น
โซล่าบอกว่าใจเย็นๆเอ๊ะ
พอรู้แล้ว
มันเป็นอาชีพอะไรวะเนี่ย
เงียบไม่มีใครตายใช่ไหม
เอ้าเจมบาเล่ตาย
คนอื่นตาย
ตายคือเจมบาเล่เนี่ย
เราฟังเสียงกรีดร้องไม่มีใครกรีดร้องเลย
ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอ
คือชุดก็ไม่ได้ใช่แล้วแหละดูชุด ไฮโซเกิน
แล้วเขาออกเองด้วย
ออกไม่เกี่ยวไม่ได้ฆ่า
โดนฆ่าออกเอง
แอมนีเซีย
โอ้โห
ปลอมตัวเป็นคนตาย
โอเคเมื่อคืนใครเจออะไรหรือเปล่าครับแจ้งได้นะเพราะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใคร
ผมจะบอกว่า skill ผมอะ ป้องกันตัวเท่านั้นนะ
โอเค
งงจังเว้ย
survival แน่เลย
วิธีแลน กับเซิร์ฟเวอร์ใช่สองอย่าง
ใครเจอใครน่าสงสัยอะไรไหม ไม่มีเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นผมตรวจสอบให้ใครไม่ได้นะจ๊ะ
เองชื่ออะไร
เอาบอกก็แย่สิ
เอออย่าบอกชื่ออย่าบอกชื่อแต่บอกมั่วๆ
บอกชื่อ บอกความสามารถว่าเจออะไรมาก็ได้นะไม่ต้องบอกชื่อ
ลีเดียดัสติน
นั่น
บอกจริงใช่ไหมหรือว่าโกหก
ชื่อแรกผ่านไปก่อนก็ได้
ป้า เขาชื่อ42
ไหนวะ42อ๋อเจอแล้ว ปีกขนาดนั้นใช่เหรอ
เออมันปีกขนาดนั้นใช่เหรอ
ไม่มีใครพูดอะไร
โซล่ายังคงเป็นหมอผีอยู่ใช่ไหม
ใช่
โซล่าคุยกับคนตายไปแล้วกันนะ
เออโซล่าคุยกับคนตายไป
แฮร์รี่พอตเตอร์
โหวต42อ่ะ
เฮ้ยใครวะ
เกตปะ
แล้ว42นี่คือใคร
ไม่รู้
เอาวัวตามมาเต็มเลย
โอ้ตาม
แต่ง
ทำไมวะเนี่ย
อลังการเกินไป
ก็จะตาย
เออใช่มันอลังการไปใช่ใช่เล่นเลยเล่นเลย
ไป ไปจะเล่นเก่งไงเขาเนี่ยไปไป
เกมนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเทปทูเลย
เทปทูอ่ะแล้วทำไมโหวตมาแล้วทำไมปล่อยให้เขาเข้าบ้านอ่ะ
มันไม่ถึง8คนเลยต้องโหวตเยอะกว่านี้
อ๋อ
ต้องเกินกึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย what
ทำไมต้องทำเกิดอะไรขึ้น
อยู่ก็หัวเราะ
คิดแผนชั่วใช่ไหม
เดี๋ยวมี
ของตอนด้วยกันได้คืออะไรวะ
มีการวันกันคืนนี่อย่าบอกนะว่ามีวูฟด้วย
full moon มันมีทุกรอบอยู่แล้วต่อให้ไม่มีมนุษย์หมาป่าก็มี full moon
อ๋อเหรอ
แต่เป็นไปได้ถ้าเกิดโดนฆ่ารัวๆใช่
เออแต่ถ้าโดนฆ่าก็มีแววว่าใช่อ่ะ full moon อ่ะ หนูก็โดนฆ่าซะละ อุ้ย นั่นไง42ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยใครตายใครตาย
เดทตาย <laughs> เดทก็มันก็แปลว่าตายแล้วเปล่าวะ แม่ง dead air
มาเฟียด้วย
ใครในนี้มีใครตายบ้าง
แล้วทำไมตายกันเนี่ยแล้วทำไมแฮร์รี่พอตเตอร์ตายเนี่ย
แฮร์รี่พอโดนมาเฟียฆ่า
แอมมาเฟีย
คนไทยแน่เลย
คุณคิดป่ะ
อะไรนะคะ
แฮร์รี่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ถ้าตายแล้วคงเอื้อไปแล้ว
แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นแวมไพร์
เป็นแวมไพร์ด้วย
เออ
อาจจะมีนักฆ่าแวมไพร์
นิวคุงเหรอ
เอาไอ้นี่สารเตี้ยนี่หว่า
ฮะ
สารเตี้ยตาย
ไม่ดิบายอาสารเตี้ยเอ้ยโดนสารเตี้ยยิงดิ
ที่ยิง
โดนสารเตี้ยยิง
เป็นคนดีไม่ดีดูสิ
อ๋อ
ถ้าเป็นคนดีนี่สารเตี้ยก็ตายแล้ว
ยิงไม่แค่
คนยิงเป็นคนไทยเป็นเรา
นี่ใครพิมพ์น่ะ
พี่แบงค์ชัวร์
ดูนิจีวะ
ไม่น่าจะพี่แบงค์
คุณแบงค์น่าจะตายรอบหน้าเพราะ
พี่แบงค์ก็ตายลำหน้า
ไม่น่าเลยกลัวตายก่อนเลยยิงก่อนเลย
เฮ้ยมีมนุษย์หมาป่า
เฮ้ย
หมาป่าด้วย
หายแล้ว
42 The Low
เทพโนวันคือแล้ว
เทพโนวัน
โนวัน
โนวันเอสเก็บเดท
คล้ายๆนี่ปะ
เขาเป็นอาชีพอะไรต้องดูกัน
อ๋อนึกว่า Dead by Daylight No One
โนวันเอสเก็บเดททุบทีเดียวตาย
ฟอร์เจอร์
ฟอร์เจอร์ว่ะ
คืออะไร
นักปลอมลายมือ
เป็นหนึ่งในมาเฟียผม
ปลอมเอกสาร
ทุกคน
เปียหืม
จริงๆเกตเป็น jailer อะ
ปลอมสารก่อนตายได้
เกมตัวไหนอะเกมตัวไหน
นักขัง
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ
แล้วทำไมไม่ชื่อว่าแวมไพร์อ่ะ
อ๋อแต่โอ้ถูกกัดไงถูกกัด
ถูกกัด
อ๋อ
แสดงว่าแวมไพร์อยู่
แฮร์รี่พอตเตอร์
เมื่อกี้บอกไอ้เกสใช่ป่ะเห็นป่ะ
ก็แสดงว่าในนี้มีแวมไพร์แบบมนุษย์หมาป่าอยู่อ้าวแม่ง Twilight full moon แล้วไงนี้
ไม่แล้วคือเกสตายเพราะว่าโดนกัดเหรอหรือว่าเกสตายเพราะ
ไม่ค่ะ เกตเป็นแวมไพร์มาได้สักคืนนึงแล้วไง แล้วอยู่ดีก็ตาย
มาเฟียฆ่า
เพราะอะไร
มาเฟียฆ่า
มาเฟียค่ะ
อ๋อมาเฟียฆ่าใครฆ่าเกสเกสบอกมา
บอกไม่ได้ไม่รู้
เกเกบอก
baby
ไม่ได้บอกคนฆ่า
จะบอกว่าแวมไพร์อ่ะมีประมาณ 50 คน
โอ้ ฟอกมาเลย
หลายวงด้วยกัน
ถ้างั้นอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้นะคะ เป็นแก๊งสามสาวค่ะ มีลินเดเละมี Gibpuri แล้วก็มีโปเกสนะคะ เป็นสามแวมไพร์สาวค่ะ แต่เกสตายเป็นคนแรกเลยอะ
คุยกับคนไทยไป
เร็ว
คุยกับพี่เกตไหม
คุยกับเกสสิจะได้คุยไทย
เออคุยกับพี่เกตไหม
แล้วคนอังกฤษที่เหลือ
แล้วก็บอกเบาะแสอะเดี๋ยวโซล่ากับพี่เกตคุยกันนะ
เหมือนเราโหวตเข้าไปอย่างนั้น
โซล่า
เพื่ออะไร
เราคุยกันทางนี้แหละ
ในแชทดีกว่า ในแชทดีกว่า
ใครฆ่าเจ้า
พิมพ์ตอนนี้เลยฮะพิมพ์ตอนนี้เลย
มาเฟียฆ่าไง
ไม่มีอย่างอื่นแล้วแหละ
ฆาตกรต่อเนื่องก็ได้อะ
อับดุลเอ๋ยถามได้ตอบได้ ใครฆ่าเจ้า
เชื่อเหอะ Gibpuri
กี่คนน่ะ
ตอนนี้คืนละคนนะไม่เกินกว่านี้
Gibpuri ชัว
ไม่ได้กัดได้สองคนเหรอ
มันเลือกได้หลายคนแต่เลือกได้คนเดียว
Gibpuri ชัวร์ Gibpuri
ให้คนที่
Gibpuri เฉยเลย
Gibpuri Gibpuri Gibpuri
ชิบหาย
อืม
ตายใช่ไหมก่อนตายใช่ไหมพี่แบงก์ก็ตาย
พี่แบงค์ตายเพราะว่านั่นแหละ
อืม
อ๋อใช่ยิงผิด
กรรม
ก่อนนี่ผู้หญิงซ้ายหรือเปล่า
แบงค์ตายได้ไงเนี่ยคุณแบงค์ตายได้ไง
ผมยิงผิดไง
ยิงใครอะ
ผมไปยิงแล้วผมไปยิงชาวบ้านธรรมดา
เดท
เลยต้องตาย
ใช่อารมณ์แบบรู้สึกผิดอะ
ผิดคิดจนตัวนอน I am Nagito
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะร้องไห้ก่อนเขียนทันไหมเนี่ยโน้ตไม่ทันแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวคุณมอโร่นี่ใครอ่ะ
ลินไงลินเป็นแวมไพร์
อ๋อ
อ้าว
ก็เป็นเหมือนกับลินถือว่าลินมากัดเกตใช่ไหม
ผมแล้วเลือกกัดได้ถูกคนด้วย
ตอนแรกอะลินไปกัดเกตใช่แล้วทีเนี้ยเออนั่นแหละ
ก็ไปกัดคืน
อ่านไม่ออกภาษาแล้ว
แล้วเมื่อกี้คือลินอะไปส่องคุณแบงค์อะแล้วทำไมลินตายอะลินโดนอะไรตาย
เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้พอเกตตายปุ๊บลินก็โป๊กปืดมาเกตก็ลินเกตอัดเกตอยู่
เ
ไม่เป็นไรนะ
เอ็ดวาร์ดเอาออกเกมนะไม่ต้องยุ่งกับเขา
โอเค
มันก็ game changer เกมเปลี่ยน
โดนมาเฟียฆ่า
โอ้ my god game changer
ชื่อขึ้นอยู่
อยู่ๆก็เกมเปลี่ยนเกม
โอ้ my god
แต่ถ้าลินมาหาผมจะมากัดผมใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ว่าผมจะตายอยู่แล้วเพราะผมยิงผิดไงก็เลยไม่เข้า
อ๋อ
ฮาซามิฮาซามิใครอะฮาซามิอะ
ผมเหรอ
อ๋อฆ่าเลยฮาซามิอะบอกเลย
เออฆ่าทีดิ
โฮโลเป็นมาเฟีย
ฮาซามิฮาซามิ
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเฟีย
จะฆ่ามันทำไม
โฮโลหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวมีแววว่า
หลุดไปแล้ว
อ๋อ
ฆาตกรฆาตกรฮาซามิ
โซล่าอาจจะเป็น jester ก็ได้
ฮาซามิฮาซามิ
เออ
แล้วไหนบอกว่าโซลักเป็นไอ้นี่ไง
ไปฮาซามิไปเถอะผมว่า
คุยกับผีอ่ะ
jester มันสามารถปั่นได้ครับผมถ้าเกิดโดนแขวนตายมันสามารถจะฆ่าคนได้หนึ่งคนครับผม
อ๋อ
ไม่มีใครฟังวิญญาณเลยง่ายเนี่ย
ก็เป็นจริงๆฉันจะร้องไห้ขนาดนี้เลย
อะไร
ใครเป็นโหวตใครโหวตเทพวะ
ฮาซามิ
ฮาซามิ
เป๊ะ
วิลเลียมเนี่ยแหละเป็น
ฮานามิ
มันโหวตทันทีเลยเนี่ย
เชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์เถอะแฮร์รี่พอตเตอร์วิงการเดียมเลวิโอซ่ามา ก่อน
นี่
ประจันเต็มดวง
น่ากลัวที่สุด
โอ้เขาพิมพ์อะไรกันเนี่ย
เย้คุยอะไรกัน
คุยอะไรกับใคร คุยอะไรกับใครเดี๋ยว
มันเงียบเงียบกันแปลก
คุยอะไรกับใครเนี่ยเห็นผีคุยนะผีคุยอะไรกัน
กัดฉันกัดฉันกัดฉัน
กัดมันกัดมันกัดใคร
จะตายไหมเนี่ยเอ้ยรอดรอด
ใครตายใครตาย
เป็นจริง
เฮ้ยรอดว่ะ
ใครตาย โอ้
หุยทำไมดักดี้นี้โดนแบบวูปะเนี่ยแบบวูปะเนี่ย
เอ็ดวาร์ดออกเกมโฮโลออกเกม
เลฟ
อ๋อ
เลฟเกมเท่านั้น
ตกใจ
ตะก๊อต
เฮ้ยมีคนโดนแบบวูปอ่ะ
โดนตบด้วยหมาป่าใครละนี่
ไม่ได้ทิ้งโน้ตอะไรไว้ บ้ายูเน็กทูโรฟอร์มฮาตามะ
อ้าว บอกว่าฮาตามะเป็นคนจัดการใช่เหรอ
คน คนบ้า
ก็บอกแล้วว่าฮาซามะ
Godfather ตายเหรอ อ๋อโอ้ Godfather
ตาย
ทำอะไรตาย
โดนหมาป่ากัด
อืม
มาเฟียก็โดนหมาป่ากัด
เพ
มาเฟียหมดแล้วมั้งเนี่ยสงสัย
เออมาเฟียสองคน
ฮาซามะเห็นไหมเกดบอกฮาซามะ
ฮาตามะวิลเลียมแล้วก็ AFK ฮะ
ใครที่เหลืออยู่โหวตฮาตามะเลยก็ได้ท่านถ้ามั่นใจขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยทำไมบทตายมันเหมือนกันหมดเลย
ก็คนฆ่าคนเดียวกันเลย
เอาอันนี้คนนี้เขาเป็น lookout เขาบอกฮาซามะอะไรนะ
ทำไมหมาป่า
เกดบอกแล้วว่าฮาซามะ
เดี๋ยวทำไมหมาป่ามันบอกว่าเราสั่งไปฆ่าวะ
จากฮาตามะ
เฮ้ยหมาป่าบอกว่าโซล่ามาฆ่าไม่ใช่ละหมาป่าจะมาถูกเดี๋ยวหมาป่าจะถูกโซล่า
หมาป่าจะ
ถูกหมาผีสั่งได้ไง
อี
ฟอเจอร์สองคนเลยเหรอฟอเจอร์เป็นคนที่แก้นั่นน่ะแก้คำพูดได้
กิฟเชื่อโซล่าออกว่าโซล่าเป็น
ไอโซล่ามันซื่อบื้อจะตายมันไม่หลอกใครหรอก
เย่มาเฟียตายหมดเลยเนี่ยสี่คนรวด
โอ้โห เกลี้ยง
ฟังแล้วมันรู้สึ
มาเฟียตายเพราะว่า
มาเฟียบอกให้
ออกเกมสองคนเนี่ย
มาเฟียบอกให้คิวเทพ
หืม
โอ้ยฮาซามา เฮ้ย
เทพคือ
ใช่ไหม
ศัตรูคนสุดท้ายเหรอ
เจ๊ตายแล้ว
ก็เดี๋ยวให้โซล่าพูดตอนที่พิมพ์มีคำพูดตอนตายป่ะไงเจ๊รู้ไงเป็น
เราพูดกับคนตายดิ
แต่เราสงสัยคุณแบงค์อ่ะ เอ๊ะ คุณแบงค์ตายไปแล้วเอ๊ะเอ๊ะและ W I L L นี่ใครวะ W I L L A M
เหรอ
วิลเลียมฟิปไปนะ
วิลเลียมแท็บแท็บ
ออกมาเฟียก่อน ผมว่าน่าจะมาเฟียทุกคนน่าจะตายแล้วแหละเหลือแต่ werewolf อะ
แล้วหา werewolf เนี่ย
ใช่
werewolf เป็นตัวปัญหา
อ๋ออันนี้ก็เรื่องแวมไพร์ Twilight เลยดิ
ใช่
The New Moon เนี่ย
เอ็ดเวิร์ดกับ
จับมาให้ได้ ไม่หันมาก็เทพผมว่า
ผมสงสัยวิลเลียมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่
เฮ้ยเฮ้ย
วิลเลียมบวชเทพก่อนเลย
เออวิลเลียมบวชเทพตลอดเลยนะ
วิลเลียมอาจจะเป็นพวกเราก็ได้นะ
โหวตเทพก่อนวิลเลียมแน่เลย
วิลเลียมบวชเทพตลอดบวชเทพตลอดเลยนะ
วิลเลียมนั่นแหละ
bye bye วิลเลียม ใครเป็นวิลเลียมวะเนี่ยกรเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ต่างชาติอะ
ไม่ใช่พวกเราใช่ไหมโอเค
มันเห็นชื่อแบบแปลกๆอ่านไม่ออก อ่านว่าอะไรวะเอาออกเลยดีกว่า
I am mayor
ชื่อสูงไม่ได้ตั้งนะ
ถ้ามันเป็น mayor ก็เผยตัวดิ
mayor มันต้องเผยตัวเออมันมีที่เผยตัวได้นี่
ช่วงนี้คนเผยตัวแล้วไม่น่าใช่ ไม่น่านะ
เออไม่ใช่หรอก
หัวหน้าหมู่บ้านนะผม
ถ้ามันใช่มันก็ควรเผยตัวแล้ว
เออจริง
ถ้าเผยตัวจะสามารถมีสิทธิ์ในการสั่งคน
ซีคือทำไมวะ SK เพื่อ SK ไม่อยู่ในเกม
เออ
หรือว่า
เป็นหมาป่าแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยจะบอกช่วยเก็บ SK เองนี่หมาป่าแน่นอน
เออ
แขวนเลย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 
เลยแขวนเลย
ไม่น่ารอด
เอ็นรัส
เรียบร้อย
หมอเป็น jester อะ
เฮ้ยถ้าเป็นนี่เครียดเลยนะ
ไม่ขึ้น
jester เนี่ยเครียดเลยนะ
ต้องขึ้นก่อน jester ต้องขึ้นด้านซ้ายแล้ว
อ๋อโอเค
เขาเป็นไรอะเขาจะขึ้นตรงไหนอะคะ
วุบแวบ
เรียบร้อย
เยี่ยม
จบปะแล้วจบไม่
ไม่จบ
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 ใครอะแวมไพร์เหรอ
ยังมีมาเฟียอีกคนเหรอ
ไม่มาเฟีย
เหลือเปล่า
ไม่มาเฟียก็แวมไพร์
เออ ทิปหอยแล้วมีคนเนียนพวกเรามีคนเนียน ไต่ขับ
เอาแล้ว
ใส่กันละ
ใครวะ
ถ้าอยู่เฉยๆ
เสียงไอ้ก้อนแม่งน่าสงสัย
ถ้าสมมติว่าอยู่เฉยๆทั้งคลิปและชนะนี่มันจะเวอร์ไปไหม
นั่นนี่โคตรเวอร์อ่ะ
เออก็บอกว่าให้
โซล่า
ไป
ที่ไหนนี่อยากรู้เลยทำไมมันยังไม่ตายสักที โซล่าเป็นอะไรกันแน่
ท่านโซล่าหลอกแน่เลยหลอกตั้งแต่แรก
เย้เย้เย้
เฮ้ยอะไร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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แรงมาก
อยากจะบอกว่าต้นกำเนิดของเรื่องนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นฝีมือของสามสาวแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
โอ้โหแวมไพร์หมดแล้วเหรอ
แวมไพร์ลินเดเละไปกัดแวมไพร์โปเกสค่ะ แล้วแวมไพร์ Gibpuri ก็ไปกัดแวมไพร์มิสวะเคียวจิค่ะก่อนเทซ่าค่ะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นแวมไพร์หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
คนนี้เป็นแวมไพร์ค่ะยกเว้นโซล่าคนเดียวอ่ะ
เหลือได้ตัวเดียวโอเคงั้นโหวตเลย
โซล่า
โซล่าจ้า
แวมไพร์ครองเมือง
สามคนแล้วนะโซล่าไม่ว่าโซล่าจะเป็นขี้แมวอะไรก็คงจะ
เฮ้ย
แล้วทำไม
โซล่าเป็นอะไรอะ
หมอผีอะ
ตัวเป็นหมอผีจริงก็อยู่รอดมาได้ด้วยนะ
แล้วทำไมโซล่าโดนแวมไพร์กัดแล้วไม่เป็นไรวะ
เออนั่นดิ
ก็เป็นหมอผีไง
อ๋อมีวิชาอาคมไง ป้องกันแวมไพร์แบบ
ไม่มี
ไม่แล้วแบบไม่มีใครพูดถึงแวมไพร์เลยอ่ะ
แขวนโซล่าแขวน
ทุกคนพูดถึงแต่ werewolf เว้ย
แขวนฮาซา
แบบเนี่ยโซล่ามีคาถาอาคมไงโยนข้าวสารเสกใส่แวมไพร์
ไม่นึกว่าจะมีแวมไพร์เหลืออยู่
คือจริงๆเราไปกัดโซล่านานแล้วเว้ยตั้งแต่ตาแรกเลยแต่โซล่าไม่ยอมกลายร่างอะ
ใช่แต่ว่าลินไปกัดเกสตาแรกเลยลินว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เกสก็นิวคุงเนี่ยกัดได้เลย
เอ อเกลินจังนึกว่าเป็นนิวคุงไปกัดเกสเขาให้
ถ้าตกลงรู้แล้วผมเป็นใคร
ไม่รู้ครับผม
ลีเดีย
ลีเดีย
อ้าวอันนี้นิวคุงเหรอ
ท่านนิวคุงโดนกัดตั้งนานแล้วใช่ไหม
เพิ่งโดนกัดเมื่อกี้นี้
เออใช่โดนกัดเมื่อกี้
โอ้นี่เราเป็นคนกัดเองนะนิวคุงเราเป็นคนกัด
แอบิเกลใช่ไหม
ใช่ค่ะบิเกลค่ะ
ผมไปกัดโซล่าอะโซล่าไม่เป็น
เออที่เคยกัดโซล่าแล้วไงเรารู้ว่ากัดไม่เข้าไอโซล่าหนังเหนียวไงกัดไม่เข้า
ไม่มันสกปรกมันไม่ยอมอาบน้ำ
เป็นอะไรก่อนแวมไพร์
ในอำเภอตรวจสอบทุกคนเลย
อ๋อการตรวจสอบเลยโดนกัดก่อนเวรกรรม
เกสแล้วตอนแรกเกสเป็นอะไร
เป็น jailer
อ๋อ
อ๋อนักคุมขัง
ใช่
ลินไปกัดคุบมันเลยกัดให้มันแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอเฮดวีฉันเกลียด
ไอเฮดเบเดีย
เพราะว่าฉันอ่านอังกฤษไม่เป็น
ว่าคนเป็นนี่ต้องคอยสื่อสารผีไงผีเป็นฝรั่งก็พูดคุยไม่รู้เรื่อง
yes
ชนะ
ไม่เคยเป็นแวมไพร์แล้วชนะมาก่อน
แชร์ได้ไหมแชร์
แชร์เลยแชร์
ได้แต้มด้วยแชร์ได้ร้อย
ได้ได้แต้ม
เอ้ย
โอเคค่ะ เราจะแชร์นะคะ
นี่ไม่ได้แต้มนี่ไม่ได้แต้มเหรียญเงินแล้วนะเนี่ยมีแต่แต้มเหรียญ
คือว่าตอนแรกแวมไพร์มันไม่พิมพ์อะไรกันเลยใช่ไหมแล้วลินไปพิมพ์ว่าแวมไพร์คือเกตหรือนิวมันหัวเราะกันแทบ
เราเนี่ยเราหัวเราะลั่นเลย
กิ๊บปุริกับเกตหัวเราะกัน
ずっとあの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえ。